สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวเพ็ดซะบูนอีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ก็มีแนวกินมาฝากพี่น้องนะครับผม <coughs> มื้อนี้ก็มีตำแตงนะครับ แล้วก็นี่เลยครับทีเด็ดครับผม ของแซ่บ ของแซ่บ <laughs> นะครับผม ได้ของแซ่บมาวันนี้นะครับ โอ้ นะครับ ลาบเนื้อแซ่บๆ นะครับ จักหน่อย จักหน่อยเนาะ จักหน่อยเนาะ ขออนุญาตนะครับ จักหน่อย จักหน่อย นี่ โอ้ เห็นบ่เนาะ เป็นอะไรเนาะ เป็นอะไรเนาะ อนุญาตนะครับผม ขออนุญาตชิม ขออนุญาตชิม อันนี้ ลาบเนื้อครับผม ใส่เลือดจักหน่อยเนาะครับผม ขออนุญาตชิม ลาบเนื้อแซ่บๆ ครับผม มา มาครับ หิวข้าวนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาจวดกันดีกว่า ลุยครับ ก็ที่ตำแตง เสียท่าแต่ปลาร้าเบิดครับผม ผมเลยตำเป็นตำไทยไปครับ เอ้ ผัด มากันครับ เผ็ดสะใจครับผม ผักบ่ค่อยมีครับเนี่ย มีกะหล่ำ มีหอม มีโหระพาครับ ลืมลูกโดด งานเข้าแล้ว ลืมคักลืมแน่ ลืมลูกโดดครับ เออ ขออนุญาตพี่น้องนะครับ เอาลูกโดดก่อน หมดแล้วแหละ มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้โห ลูกโดดครับ ลืมไปเลย ลืมได้ไงเนี่ยเราอะ ไหวปะเนี่ย 3 เม็ด 5 เม็ด เอาแค่ไหวครับ เอาประมาณนี้นะ ลืมครับ ลืม โอ้โห แซ่บซะด้วยครับ ของแซ่บอะ ไป ไปครับ นะครับ ของแท้ ขอท่าครับ ขอท่า ใส่ครับ ครับ เผ็ดเอาเรื่องครับ นะครับ มาเด้อ อยากกินตำส้ม อยากกินลาบ นี่ก็อากาศฝนปรอยๆ ครับ คือพายุสิเข้า <coughs> มื้อเสียงบ่ค่อยมีครับ ค่อยเสียงหลาย ตับก็มีครับเนี่ย โอ้ ตับหวานอะ 30 กีบ มีต้มขมเนาะ ตำส้มเผ็ดแล้ว ก็จัง ตำเอง แห้ง แห้ง ดิบหรือสด สะใจ เผ็ดจังพี่น้อง โอ้ เผ็ดอ่ะ แต่ก็แซ่บอะ เผ็ดแต่ก็แซ่บ เผ็ดครับ น้ำส้มครับ เอาหูเอาเรื่องครับ เผ็ดอ่ะ แต่แซ่บครับ หยุดบ่ได้เลย ครับ คำท้าย แซ่บๆ ครับผม ครับ แซ่บๆ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ จักจะมีเมนูหยังมาต้อนมาฝากพี่น้องครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวเพชรบูรณ์เด้อครับผม สวัสดีครับ